และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการตัวช่วยในการฟาร์มเกมโยกังโมบายหรือว่าเกมอื่นๆที่เพื่อนๆเล่นอยู่ ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Twelve Sky ผมขอแนะนำนี่เลย UgPhone UgPhone เป็นแอปสำหรับให้เราเช่ามือถือบนคลาวด์เราจะสามารถ on เกมที่เราต้องการจะเปิดฟาร์มไว้หรือเปิดบอทโดยที่ไม่ต้องเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราหรือเปิดมือถือของเราเลย ตัว UgPhone สามารถใช้ได้บนมือถือไม่ว่าจะเป็น iOS Android หรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ก็ยังใช้ได้ ราคาถูกมากเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาทต่อ หนึ่ง จอเท่านั้น และถ้าเพื่อนๆกดลิงก์ด้านล่างของผม เพื่อนๆจะได้ส่วนลดทันที ยี่สิบ บาทไปเลย มีแพ็กเกจหลากหลายให้เราเลือกใช้งานได้ตามความพึงพอใจของเราเลย แพ็คที่ผมแนะนำนะครับคือแพ็ค จี วี ไอ พี แพ็คนี้ราคาไม่แพงมาก ถ้าเราเช่าจอมือถือของเราแล้วเนี่ย เราก็เปิดเกมเปิดบอร์ดฟาร์มไว้เรียบร้อย เราสามารถปิดตัวแอปพลิเคชันไปได้เลย ตื่นเช้าขึ้นมาก็ level up อย่างสบายใจ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแอป UgPhone เอาละครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel จ้าวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Zone Four อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาทำการหมุนสล็อตหาฉายาดีกว่า เราจะมีเหรียญสล็อตให้หมุนสักกี่เหรียญหน้า เราต้องมาละลายลูกแก้วก่อน ผมมีอยู่ สี่พันเก้าร้อย กว่าเหรียญ แล้วก็มีลูกแก้วพวกนี้เพียบเลยเนี่ยมีโอ้โหอันนี้มี สามร้อย เดี๋ยวเราต้องทำการละลายมันก่อนนะ ว่าพอละลายมันแล้วเนี่ยพอรวมๆเสร็จแล้วเราจะได้กี่เหรียญสล็อตนะครับผมฝากของที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในคลังก่อนโอเค เราไปเปิดกันให้หมดเลย เริ่มตั้งแต่บวกเจ็ดก่อนแล้วกันนะ ถ้าได้สีขาวเราก็คัดไว้นะครับหมดแล้วบวกเจ็ดได้สีขาวมาสี่ลูกโอเคคราวนี้บวกเก้าเลยแล้วกันสองอันไม่ต้องลุ้นไม่มีสีขาวโอเคบวกแปด สี่สิบสามลูกต่อเลยเฮ้ยบวกแปดได้ห้าลูกว่ะสีขาวเดี๋ยวเอาสีขาวไปเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเผลอย่อยมัน <laughs> เดี๋ยวเผลอย่อยเดี๋ยวซวยเลยสีขาวเก็บไว้ครับโอเคเดี๋ยวเราไปย่อยพวกนี้ให้หมดกันน่าจะได้ไม่เท่าไหร่หรอกมั้งเรามี สี่พันเก้าร้อย นะอันเดิมที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเฮ้ยมีอันนี้บวกห้าถึงสิบสุ่มไปเลยปึ๊บอ่ะได้บวกห้ามาหนึ่งเอ้ยอันนี้ยี่สิบเจ็ดช่องจะเต็มป่ะเดี๋ยวช่องมันเต็มก่อนเดี๋ยวย่อยให้หมดก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะมี ห้าพันหกร้อย แล้วตอนนี้เราย่อยหมดมี ห้าพันหกร้อย เดี๋ยวนะแล้วก็เรามีอยู่อีกบวกหนึ่งถึงสอง ยี่สิบเอ็ดอันบวกหนึ่งถึงสองเนี่ยนะโอ้โหเปิดให้หมดครับอย่าให้มันเหลืออืมบวกหนึ่งถึงสองเราไปเอามาจากไหนวะลืมแล้วไม่รู้ได้มาจากไหนอะเนี่ยโอ้บวกหนึ่งเพียบเลยโอ้บวกสองก็ไม่มีมามีมาลูกเดียวโอเค <laughs> โอเคไปเอามันเข้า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 ไปสีขาวไม่ต้องไปสนใจบวกหนึ่งอะกว่าจะทำขึ้นมาได้อ่ะคราวนี้เรามีกล่องบวกเจ็ดถึงสิบนี่โอ้โหสามร้อยกล่องเปิดยังไงให้หมดเนี่ย ฟึบไปเลยสามร้อยกล่องรัวๆครับ โอเคตอนนี้ก็ <laughs> หมดแล้วสามร้อยกว่ากล่องได้มาแต่บวกเจ็ดกับบวกแปดเยอะเหมือนกันนะก็เดี๋ยวมาใส่ช่องย่อยกันฟึบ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 มี หกพัน แล้วตอนนี้ เจ็ดพันสองร้อย ไปดิ เจ็ดพันห้าร้อย อุ๊ยน่าได้เยอะอยู่นะโอ้โหไม่ถึงหมื่นว่ะอยากให้ถึงหมื่นว่ะแต่ว่าก็นี่แหละ แปดพัน กว่าโอ้โหแล้วเดี๋ยวนี้มันเหรียญละเท่าไหร่วะ แปดพัน กว่าเหรียญว่ะเราไปขายเลยดีไหมไม่ทำแล้วคลิป เราต้องทำมามามา แปดพัน กว่าเหรียญเอาเข้าสิเอ้ยแล้วทำไมมันไม่เข้าให้เราเนี่ยโอเค แปดพัน กว่าเหรียญต้องใช้เวลากี่นาทีวะฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคครับถ้าอย่างนั้นคงนานแหละ ผมจะทำการทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีนึงตอนที่มันเสร็จแล้วนะ แปดพัน กว่าเหรียญนะครับไป อ่ะก็หมุนครบแล้วนะโอ้โห แปดพัน อันอ่ะหมุนนานมากทั้งคืนอ่ะผมเปิดไว้เปิด auto ไว้แล้วก็ไปนอนตื่นมาถึงจะโอ้ยเฮ้ยเช็ดเอาเรื่องแล้วเอ้ยมันกล่องอะไรวะเนี่ยอ๋อกล่องวิญญาณเฮ้ยเฮ้ยแล้วผมได้ตัวแพง แปดพัน เหรียญขายขายสิครับขายสิครับงานนี้เท่าไหร่วะเนี่ยขอเช็คราคาขอเช็คราคาแป๊บนึงเฮ้ยผมไปลองเช็คราคามาน่าจะหลักพันอะแต่ไม่รู้พันเท่าไหร่อาจจะพันหกพันเจ็ดอะไรเงี้ยเห็นเขาตั้งขายพันเก้าแล้วออกไปแล้วเออแต่ไม่รู้เขาปิดเท่าไหร่นะเดี๋ยวนะเฮ้ยแต่หลักพันว่ะเฮ้ยไม่รู้ว่าพันเท่าไหร่อะพันขึ้นแน่นอนโอ้ยพันห้าก็เอา เอ้ยโคตรดวงดีโอ้โหไม่เสียเวลาที่เราโอ้อยากเห็นช็อตที่มันออกว่ะอยากเห็นช็อตที่มันออกแต่มันคงไม่เห็นนะผมนอนอยู่อ๋อแล้วกล่องอันนี้คืออุ้ยแล้วเราได้ลุ้นสองต่อเลยเนี่ยมีสิทธิ์ได้ลุ้น untouched legend ด้วยเอ้ยเอาว่ะเราผสมไม่เคยได้ใช่ไหมเปิดกล่องแม่งเลยห้าร้อยกล่องมา <laughs> ห้าร้อยกล่องต้อง auto click แล้วแหละผมว่าเปิดเองคงไม่ไหว เดี๋ยวเราเปิดห้าร้อยกล่องเดี๋ยวเรามาดูว่าผมจะได้ untouched หรือเปล่านะอ่ะก็เปิดเสร็จแล้วเหมือนเดิมว่ะถึงจะเป็นกล่องที่สุ่มได้วิญญาณกับสายฟ้าก็ยังเกลืออยู่ไม่มีมี powerful นี่ที่พอจะไปวัดไปวาได้แค่สองอันไม่มี special เลยนะสูงสุดแค่ powerful เองอะเออว่ะทำไมมันเกลือขนาดนี้วะใครที่ย่อยบ่อยๆก็ลองบอกหน่อยว่ามันเกลือแบบนี้ไหมหรือเป็นแค่ผมคนเดียววะ powerful ไปขายเอ้ยผมได้แต่นะอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือของที่เราอยากได้ที่สุดตอนนี้มันอัพมาใหม่มีสองฉายาตอนแรกอะ่ะผมคิดว่าถ้าไม่ได้ฉายานี้ก็ได้อีกอันนึงก็ได้แต่กลับเป็นได้อันนี้เลยโคตรดีโคตรสุดโคตรโหดโคตรอันตรายนะภัยพิบัติระดับหมอลำเลยทีเดียวเชียวฉายานักสู้แข็งแกร่งและลึกลับนี่ฮิตร้อยสเปรย์ร้อย พี สองพัน เอส พี พันห้า คลิสิบ Tower Move Speed Tower อ๋อ Tower ไม่ใช่ Tower Tower Moving Speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยากใช้เองเลยนะเนี่ยอย่าลั่นไปกดใช้เองนะซวยเลยนะพันกว่าบาทนะเนี่ยผมว่าน่าจะได้อะพันกว่าบาทแหละโอ้โหถือว่าคลิปนี้ประสบความสำเร็จเลยไม่ผิดหวังที่เราอุตส่าห์ไปละลายหินของเราที่มีทั้งหมดเนาะแล้วก็เปิดย่อยมันไว้ทั้งคืน จน <laughs> อย่างน้อย เราก็ชนะในการหมุนสล็อตวะเออเอาดิ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน วัด rate ตึงๆนะ แปดพัน กว่าหมุน ใครอยากลองก็ไปลองได้ราคาเหรียญน่าจะแพงมากตอนนี้เพราะว่ามันได้ของดีไง โอเคไปแล้วครับ บ๊ายบาย